ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับเหมือนเดิมครับคลิปแรกวันนี้นะครับเอาสมเด็จที่จะลงประมูลเย็นนี้นะครับทางช่องทาง YouTube เดชคนเช่าพระมาให้ชมก่อนเบื้องต้นนะครับวันนี้ผมประมูล2องค์เช่นเคยนะครับ องค์แรกเนี่ยคือ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดปราสาทปี06นะครับ องค์นี้ก็พระเนี่ยสภาพชายขึ้นคอมานะครับวรรณะของท่านเนี่ยจะออกสีเหลืองนะครับสีเหลือง ก็เนื้อค่อนข้างซึ้งครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับคือสายบางขุนพรหมนะครับ หลวงปู่ลำพูนะครับ บางขุนพรหมปี02นะครับองค์นี้ ลงให้ชมแล้วเบื้องต้นนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับองค์นี้ลงกุนะครับองค์นี้ลงกุ นี่ครับที่ว่าเกศเอียงตวัดไปด้านซ้ายองค์พระนะครับเกศทะลุซุ้ม คาบกุ อยู่ด้านหลังนะครับก็จะมีสีคาบกุของ บาง